สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM นะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับรายการ XOLUM Anime Weekly นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอนิเมะของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับ ว่าจะมีอนิเมะเรื่องไหนนั้น มีการอัปเดต มีข่าวข่าวที่น่าสนใจ ผมจะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม แต่ก่อนที่คุณจะไปรับชมเนื้อหาด้านใน ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครนะครับอยาก support ค่าข้าวหรือค่ากาแฟพวกผม ตอนนี้ช่องผมนั้นมีช่องทาง Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เอาละไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย ข่าวแรกนะครับ GijiHarem ฮาเร็มนี้มีแต่เธออนิเมะปล่อย teaser พี วี ตัวอย่างแรก GijiHarem หรือชื่อไทยฮาเร็มนี้มีแต่เธอ อีกหนึ่งมังงะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ดีกรีรางวัลอันดับ เจ็ด ของสุกินิคุรุมังงะไทโช สองพันสิบเก้า ที่มีการประกาศสร้างเป็นอนิเมะเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยล่าสุดได้มีการปล่อย teaser พี วี ตัวอย่างแรกแบบสั้นๆออกมาแล้ว สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ และกำหนดการฉายจะมีการเปิดเผยในอนาคตอันใกล้นี้ครับผม GijiHarem นะครับ ฮาเร็มนี้มีแต่เธอ เดิมเป็นมังงะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ของไซโตยูที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกบนทวิตเตอร์ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันสิบแปด ถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะได้รับความนิยมและย้ายไปตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนซันเดย์รายเดือนนะครับ เมื่อเดือนมกราคม ปี สองพันสิบเก้า ถึงเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันนะครับ มีฉบับรวมเล่มจบทั้งหมด หก เล่มด้วยกัน และลิขสิทธิ์ในไทยก็คือลักพิมพ์ โดยมีการใช้ชื่อว่าฮาเร็มนี้มีแต่เธอ โดยเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของคิตาฮานะเออิจิ รุ่นพี่ผู้หลงไหลในฮาเร็มเหมือนในการ์ตูน และนาคาคุระริน ที่เผลอสวมบทบาทตอนอยู่หน้ารุ่นพี่ที่แอบชอบอย่างลับๆ ด้วยเหตุนี้วันที่ลินจะสามารถถ่ายทอดความรู้สึกที่แท้จริงไปยังรุ่นพี่ได้นั้นจะมาถึงหรือไม่ และนี่คือเรื่องราวระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องแห่งชมรมการแสดงครับผม ข่าวต่อไปนะครับ คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟซีซั่นสอง ปล่อย teaser ตัวแรก ฉายกรกฎาคมนี้เอง เมกามิโนะคาเฟ่เทเลสหรือ The Cafe Terrace and Its Goddess หรือชื่อไทยนะครับ คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟ อีกหนึ่งซีรีส์แนวเลิฟคอมเมดี้ฮาเร็มที่หลายคนชื่นชอบ หลังจากที่มีการประกาศสร้างซีซั่นสอง เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ล่าสุดได้มีการปล่อย teaser visual และ พี วี ตัวอย่างแรกออกมาแล้ว สำหรับกำหนดการฉายนะครับ จะเป็นภายในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ เราติดตามเรื่องราวในคาเฟ่แฟมิเลียกันต่อได้เลย The Cafe Terrace and Its Goddess นะครับ คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟ เดิมเป็นมังงะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ของเซโอโคจิ ที่มีการตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนแมกกาซีน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเอ็ด ปัจจุบันนะครับ มีทั้งหมด สิบสาม เล่ม โดยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของฮายาโตะคุซาคาเบะ เด็กหนุ่มที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย แต่ต้องมาบริหารคาเฟ่ของคุณยายที่จากไปโดยบังเอิญ และที่คาเฟ่แฟมิเลียแห่งนี้ก็ทำให้ฮายาโตะได้พบกับห้าสาว ที่เคลมว่าพวกเธอนั้นก็คือครอบครัวของคุณยายด้วยนั่นเองครับผม ข่าวต่อไปนะครับ Look Back อีกหนึ่งผลงานของผู้เขียน Chainsaw Man ประกาศทำเป็นอนิเมะ movie Look Back อีกหนึ่งผลงานมังงะ one shot ของอาจารย์ฟูจิโมโตะทัตสึกิ ผู้เขียนมังงะ Chainsaw Man ที่เคยเป็นประเด็นดังในโลกโซเชียล จนทำสถิติผู้อ่าน สองจุดห้า ล้านครั้งในสัปดาห์แรกบนจัมพัท ล่าสุดได้มีการประกาศสร้างเป็นภาพยนตร์อนิเมะโดยสตูดิโอดูเรียนเรียบร้อยแล้ว สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ในโรงภาพยนตร์ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม Look Back เดิมเป็นมังงะ one shot แนวดราม่าชีวิตมนุษย์ของอาจารย์ฟูจิโมโตะทัตสึกิ ที่มีการตีพิมพ์บนเว็บไซต์โชเนนจัมพัทเมื่อเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เอง โดยมีจำนวนหน้าทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หน้าด้วยกันครับ และเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของฟูจิโนะผู้ที่มีความมั่นใจในความสามารถของตนเอง และเคียวโมโตะฮิคิโคโมริที่ขลุกอยู่แต่ในห้อง สิ่งที่ชักนำให้เด็กสาวทั้งสองคนนั้นมาผูกพันกัน ก็คือจิตใจที่ทุ่มเทให้กับการเขียนการ์ตูน ข่าวต่อไปนะครับ ศาลสั่งจำคุกชายญี่ปุ่นหนึ่งปี หลังขู่เอาชีวิตนักพากย์ยุยอิชิคาวะ หลังจากที่พิจารณาคดีกันมาสักพักใหญ่ๆ ดูเหมือนว่าวันนี้ ฟุกุตะคิชิโมโตะ ชายชาวญี่ปุ่นที่ข่มขู่เอาชีวิตนักพากย์ดังอย่างยุยอิชิคาวะ เจ้าของบทพากย์ตัวละครดังหลายตัว เช่น มิคาสะแอคเกอร์แมน และไวโอเลตเอเวอร์การ์เด้น จะไม่รอดคุกเสียแล้ว เพราะทางศาลแขวงโตเกียว ได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยศาลตัดสินให้นายคิชิโมโตะต้องโทษจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปี และระหว่างการพิจารณาคดี ทางศาลได้ชี้ว่าจำเลยเคยต้องโทษความผิดในลักษณะเดียวกันมาก่อนซ้ำซ้อน และเห็นว่าการกระทำข่มขู่ของนายคิชิโมโตะทำให้คุณอิชิคาวะเกิดความหวาดผวา จึงเห็นว่าสมควรรับโทษจำคุก นายคิชิโมโตะถูกจับกุมเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่ได้โพสต์ข้อความข่มขู่อาฆาตมาตร้ายบนอินเทอร์เน็ต โดยพุ่งเป้าไปที่คุณอิชิคาวะ โดยกล่าวว่าเขานั้นจะแทงเธอหลายๆครั้งด้วยมีด ซึ่งจำเลยก็ยอมรับแต่โดยดี ว่าเขานั้นได้ข่มขู่ในลักษณะเช่นนั้นจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นายคิชิโมโตะเคยถูกดำเนินคดีมาก่อนในปี สองพันยี่สิบ หลังจากที่ไปข่มขู่ผู้กำกับอานิเมะคนหนึ่งบนโลกออนไลน์ ทำให้โดนปรับเงินไปถึง ห้าแสน เยน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เข็ดหลาบ จึงนำมาสู่การดำเนินคดีในครั้งนี้ครับผม ข่าวสุดท้าย นิคุโนอิจิ มังงะใช้ชีวิตกับนินจานิสาว ประกาศสร้างเป็นอนิเมะ เริ่มใช้ชีวิตกับนินจาสาวนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง อีกหนึ่งอนิเมะแนว love comedy ที่โด่งดังจาก Twitter ล่าสุดได้มีการประกาศสร้างเป็นฉบับอนิเมะเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ได้มีการปล่อยภาพ teaser visual และ พี วี ตัวอย่างแรกออกให้แฟนได้รับชมกันด้วย สำหรับกำหนดการฉายและรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีการเปิดเผยในอนาคตอันใกล้นี้ครับ นิคุโนอิจิได้เป็นผลงานมังงะของยากิโทโมโตะ และวาดภาพประกอบโดยโคทัตสึ มีการเริ่มตีพิมพ์บนทวิตเตอร์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ และนิตยสาร Number Nine Comic รายเดือน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา สำหรับฉบับรวมเล่มปัจจุบันก็มีทั้งหมด สิบ เล่มด้วยกันครับ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของอิเดอุระจิซุรุ ที่ได้รับภารกิจให้มาปกป้องอัตสึมิสุคาสะ นักธุรกิจธรรมดาธรรมดาจากปีศาจ ซึ่งก็ได้มีการลงนามในสัญญาระหว่างนายและผู้รับใช้ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องอยู่ด้วยกัน ถึงเธอจะเป็นนินจา แต่เธอก็เป็นโอตาคุแอนนิดด้วยครับ ซึ่งเธอนั้นใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเล่นเกม ทำให้เรื่องนี้ครับ เรื่องราวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตร่วมกันกับคุโนะอิจิอัจฉริยะ แต่เป็นโอตาคุและนิดนั้นจึงได้เริ่มต้นขึ้น และนี่คือเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ของรายการ XOLUM Anime Weekly สัปดาห์นี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีอนิเมะเรื่องไหนที่ทุกท่านรอคอยกันอยู่หรือไม่ มีข่าวสารเรื่องไหนที่ตกหล่นไป สามารถมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนจะจากกันไป ผมขอฝากแฟนฟิกสำหรับแฟนอนิเมะและเหล่าผู้ชื่นชอบในอนิเมะเรื่อง Overlord โดยจะเป็นเรื่องราวของ player ส่วนหนึ่งที่ถูกย้ายมายังโลกใหม่ ภายหลังที่เกม Yggdrasil ได้ปิดตัวลงไป ซึ่ง player คนนั้นมีชื่อว่าเฮียวกะ แถมเขาไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่มาพร้อมกับ เอ็น พี ซี เผ่าเทพ ที่ความสามารถไม่ต่างไปจาก เอ็น พี ซี ของกิลด์ไออุนโกเลยทีเดียว แต่นอกจากนี้เท่านั้นยังไม่พอ พวกเฮียวกะกับเหล่า เอ็น พี ซี เผ่าเทพที่ว่ามานี้ ยังเป็นกิลด์ The Holy Spirit แถมกิลด์ที่ว่ามานี้ยังมีอันดับกิลด์สูงถึงอันดับที่หนึ่งในเกม Yggdrasil เรื่องราวการปะทะกันระหว่างเฮียวกะกับเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ The Holy Spirit และไออุนโก พร้อมเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ไออุนโกจะเป็นอย่างไร แฟนๆต้องลองไปตามอ่านกันได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description เลย เอาละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ